ลืมแล้วเลยคนดีน้องนัดกับพี่แล้วทำไมไม่มา
มาครับมาเรามาดูหมวกของพี่ละกันว่าตอนนี้พี่ละเขามีหมวก
ไม่ไม่เชิงพิละแล้วนี่คือ
รวมรวมด้วยรวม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 
รวมๆกันเพราะว่าวันนี้ผมอยากอยากอวด่หมวก custom
เอ อ custom นะครับมีใบเดียวคือใบที่ผมใส่ใบนี้คือแท้เดิมใบเดียวครับ
ที่เอามาที่เอามามามาดูให้ช่วงดูหมวกกันนะครับ
นะ นอกนั้นเป็น custom ทั้งหมดนะครับ
custom แบบนี้คือ เราเอาเรายึดตามแท้เดิม
ที่เขามีแท้เดิมที่เขามีนะครับ
ไม่ใช่ บางคนที่คนที่ทำหมวก custom นะครับ
อืม
หลายคนคือใจร้อน
ใจร้อนนะ
ใจร้อนแล้วมันคือมันจะ บางทีถือได้ arm มาอย่างเงี้ยได้ arm John Deere มาอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่อย่างนั้น
ไม่เอ้ยเดี๋ยวเขียวขาวมาอาทิตย์หน้าไม่รอไปยัดแดงขาว
ไม่รออ่า
อย่างเงี้ยครับมันคือใจร้อนแล้วมันไม่มันมันไม่เป็นท่าเลยครับถ้าใจร้อนอ่ะนะครับรอที่มัน
<laughs> ใช่
ยังไม่รู้นะคนหนึ่ง custom เป็นไงแต่ที่พวกผมเนี่ยคือ ยึดแท้เดิมแท้เดิม
แท้
ต้องมีอ่ะ
แท้เดิมมีเราทำตามแท้เดิมอ่าประมาณนั้น
นะครับในกรณีคือพูดถึงเรื่อง arm ด้วยนะ arm arm งานเมกา arm งานหลุยมาลงงานเคอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีมีอยู่แล้วเพราะว่าบางทีมันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า มันก็เรียกว่าข้ามข้ามค่ายไม่ตรงรุ่นแล้วกันนะครับมาวันนี้เดี๋ยวมาไล่ดูเราสายชุด custom อันนี้ต้องบอกต้องขอบคุณผู้ลูกค้าที่ปิดไว้ด้วยนะฮะ
ยังไม่ส่ง
ยังไม่ส่งมาขอมาลง
ถ่ายก่อน
ใน part นี้ก่อนนะครับเพราะว่าหมวก custom ชุดเนี้ย ผมว่าโหดนะ
อืมโหดดีดูดิแต่ละใบ
โหดไหม ผมว่าโหดนะครับ
ไล่นะนู่นเอก
เดี๋ยวอันอันนี้สามารถอ้างอิงราคาได้ไม่ใช่แบบว่ากูทำ custom มาแบบนี้กูขายห้าพันนะทำไมอ่ะใครก็พูดได้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นราคาที่มึงตั้ง
ใช่ ใช่
อันนี้เรามาพูดถึงราคาที่ปิดไปแล้วด้วย ใครที่มองสาย custom ว่า ถ้า custom ต้องถูกดิวะ คิดสมัยนะครับเพราะว่า ตรงรุ่นแล้วดู arm ที่ผมได้มา ยากนะครับกว่าที่เจ้าของเดิมเขาจะให้มาอ่ะพี่เบียร์สาดเลย นี่ก่อนเลยมาใบนี้
ไปนี่เลย
นี่เลยถือเลยนะครับใบนี้เป็น อ้าวตาเลยพี่
อะไรอ่ะ เป็นสายน้ำมันแล้วกันนะครับเป็น
arm แปลกนะ
เออเอาไม่เคยเห็นเลยนะไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ใบนี้น่าจะมาจากคุณวรุษหรือเปล่า
ใช่ใช่
คุณวรุษนะ
เป็นเอสโซ่ครับอันนี้เป็นงานเคปั๊มเล็กนะครับเป็น arm ตัวนี้นี่ custom นะครับหมวกแท้ arm แท้นะครับเย็บเหมือน แท้เดิมเขาเลยนะครับ หน้าเอ็นหลังได้นะครับ จบซ้ายนะ นี่ครับ
ดูนะครับดูงาน custom
อ่า
สำหรับตรงนี้นะครับบางคน custom หมวกช้ำๆเอามาใส่ arm เพิ่มมูลค่าดูด้วยนะครับ
ดูนะว่าตัวหมวกมันก็ต้องใหม่นะพี่นะ นะครับนะ
อ่า อันนี้ปิดไปยัง
อย่าง
ยังอันนี้เดี๋ยวรอดูว่า
รอเลย
โอ้ยใบเนี้ยมูลค่าสี่พันสี่พันสี่พันเก้า พูดอะไรก็พูดได้ไปยังไม่มีคนซื้อใช่ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นอ่ารถซิ่งนะครับน้ำเงิน
ซิ่ง
ใบใบนี้ก็น่าจะน่าจะเปิดแรกสามร้อย
ขาว เนี่ยนะนี่เหรอ
อันนี้เป็นรถซิ่งครับ เป็นรถซิ่งนะครับ น้ำเงินขาวนะครับ เป็นน้ำเงินขาว
ไอ้เนี้ยข้ามรุ่นเพราะว่าอาร์มันเป็นงานอเมริกา
อ่า เป็นอเมริกา อันนี้คือประมาณว่าลูกค้าแบบผมอยากได้ในใส่ใส่ในสีน้ำเงินพี่ อ่า นะครับ ประมาณนี้
อ่า
อ่า
มาไล่ก็ได้ไม่ต้องหยิบก็ได้เดี๋ยวโซ่มันขูด
อืม มาลองดูใกล้ๆมาดูนี่เลย
อ่ะ Ironworks ครับ
อ่าเป็น Ironworks นะครับ
ฟ้าขาวนะครับดูสภาพหมวกที่เอามาทำ
ฟ้าขาว
custom นะครับ
อ่า
ใส่ใจทุกรายละเอียด
ไอใบนั้นตะบอลได้นะ
นะครับแล้วก็นี่เป็น steel arm อันนี้
ได้ได้ได้เปิดไหม
arm งานไม่ใช่ arm งานเคครับพี่เบล
แต่สวยนะ แต่สวยนะนะครับเป็น
คือมัน
ได้ยังเปิดปะ
อาเป็น arm สกรีน
ไม่ตรงตำราแต่ตรงใจพูดอย่างนี้
เก็บปะ
อ่า
อยู่ในบ้าน
แต่ถ้าถ้า
ไม่มีใครเอาก็
ผมจะทำขายอะไรเงี้ย ผมจะ
ผมไม่อยากปล่อยของนั้นราคา
ทำที่ ของเดิมมันมีก่อนนะมันมีอยู่แล้ว
ปล่อยได้ผมก็เก็บ
แต่ถ้าแบบจะประมาณเนี้ย คือตรงใจลูกค้า อ่า ตรงใจลูกค้า
อ่าก็เป็นตรงใจตรงใจเราด้วยเนี่ยมันสวยอ่ะ
อืม
อ่าอันนี้
ก็เป็นอะไรต่อ
ตอนเดียวเราไล่ไปนู่นเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้ปิดนะครับก็รอก่อนเดี๋ยวอ้างอิงไม่ได้
อ่า วันนี้เป็น John Deere นี่ arm อะไร
อันนี้อเมริกา
อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน เป็น John Deere นะครับ arm นี้นะ เป็น arm ยาวนะครับ
สวยนะอาร์มนี้สวยเลย
อืมสวยนะ arm นี้สวยนะครับนะ มีเคป arm ใหญ่ครับ
แปลกนะไม่เคยเห็นนะ
อืมแต่อันนี้แปลก
ใช่
steel
มาดูเป็นแท้เดิมใช่ไหม
ใบนี้เออนี้ใบนี้ก็แท้เดิมใบนี้ก็เดิมมีใบหนึ่งนี่เดิมนะครับ
อันนี้เดิม
หน้าขาวตะข่ายน้ำเงินนะ ใบนี้เป็น สอง เค นะครับ ไม่ตัดได้ขาวนะ แต่แต่แต่ตัดได้น้ำเงินนะ
สวยนะ
ต่อไป
อ่ามา อ่าใบนี้ ใบนี้ใบนี้ใบนี้งานเคฮะอาร์มก็งานเคแต่ว่า ข้ามข้ามสีหน่อย ที่เห็นกันมันอยู่ในดำเหลือง
อันนี้เดิม
แต่ว่าใบนี้
อันนี้
เดิมดิ
เออ น่าจะเดิมนะ
เฮ้ยต้อม
ของ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวว่านะครับใบนี้เป็นเหลือง เป็นหนึ่งในดูนะครับเป็นหนึ่งในในสองสีหายากเลยสำหรับเหลืองขาวแบบนี้เหลืองทองนะครับไม่ใช่เหลืองอ่อนไม่ใช่เหลืองเหลืองจอนเดียไม่ใช่เหลืองแบบนี้เหลืองทองหน้าไอ้ หน้าเหลืองหลังตะข่ายขาวนะครับเป็นหนึ่งในสีหายากเลยนะครับวันนี้ผมมายัดใส่เอาว่าไว้
เนี่ยนี่ปิดยังไง
นะครับ แล้วก็
จริง
อ่ามาอยากดูไหมอีก นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันปีกสั้นด้วย
นี่ฮะ
ใช่ใช่เอ้ยอันเนี้ยแปลก
ว่า
นี่ครับใบนี้อัน
ชอบเลย
แปลกว่ะ
นี้เป็น pre-order นะครับนี่ผมดูใบนี้ฮะเจรไนหน่อย
ใช่ใช่ไอ้ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์
ใบนี้เดี๋ยวอธิบายก่อนพี่นะ ใบนี้มันไม่ได้ดำขาวนะครับ ใบนี้เป็น
เทา
เนี่ยก็รอกันอยู่เนี่ย
เป็นดำเทานะครับ เป็นดำเทานะเทียบสีกลางนี่กลางออก
อ่าครับผม อ่ารู้เรื่อง
หมวกสวยนะ
พักกันไลฟ์แหละ
กลางออกเห็นไหมครับ มันจะไม่ขาวเห็นไหม
อ่ารีบๆมาแล้วกัน
โซ่เอ้ยไม่เนี่ยใบนี้ไม่โซ่ได้ก็เทา
ใต้ปีกครับไม่โซ่นะเป็นปีสองพันนะครับแต่ได้เทาครับ
สีนี้นะครับใครมีนะ
สีนี้ใครมีนะนี่แล้ว snap สีเทาด้วยนะครับ นะใบนี้เป็นงานเคปั๊มใหญ่นะครับด้านหน้าเป็นผ้าแขนมันทรงแบบนี้นะครับ
ปั๊มใหญ่
ใบนี้ custom เหมือนกัน arm ฮอนด้าครับ
ใบนี้ก็เป็น pre-order
เทียเดอร์เหมือนกัน
มูลไม่ มูลค่าหาไม่ได้นี่
ต่อไป
ใบต่อไปครับเขียวเหลือง
ไปแล้วเขียวเหลือง นะวันนี้สวยนะ อ่านี่ครับ โซ่แปดนะครับงาน สองเค ครับ โอ้มีชื่อด้วยมีชื่อด้วยอ่าประมาณนี้
แล้วค่ะจบแล้วค่ะ
สามพันกว่าบาทสามพันเก้าสี่พันอ่ะ
สี่พันนะถือว่าถูกนะ
ถูกมากนะครับถูกมากนะ ต่อไปเป็น
อันนี้นะอันนี้นะอันนี้เลย
มาเป็นจอห์นเดียดำขาวครับผม เคบดักปั๊มใหญ่ครับ
นี่ตรงรุ่นนะเออตรงรุ่น
อันนี้แท้เดิมมีนะครับแท้เดิมมีเลยตรงรุ่นเลยนะครับ
ถ้าผมผมผมไปไปหมื่นเจ็ดอะไรนั้น
อ่านะครับ นี่เป็น arm ยาวนะครับจอห์นเดีย arm ยาว ดำขาวครับงานเคบดักปั๊มใหญ่นะครับโซ่หกนะครับ นะ
แล้วก็มา
เจมเบ้
อี อาร์ บี
เชมเบ้นี้นะครับเป็น arm กวางจอห์นเดีย อี อาร์ บี นะครับเห็นไหมเป็น อี อาร์ บี นะครับสีเชมเบ้
อ่าดูเลยแล้วกัน อี อาร์ บี นะพี่นะ
พื้นดำพื้นเหลือง
หนึ่ง
อืม
ความหายากต่างกันเยอะมากนะครับนะพื้นดำไม่ค่อยเจอนะครับผมเล่นหมวกมา
ใช่ครับ
ได้จับอันที่สองเองนะ อี อาร์ บี พื้นดำ
พื้นดำนะครับ
นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว
วันนี้ลงอยู่ในงานเคในกรอบ
พื้นแดงเคยมีไหม
หืม
พื้นแดง
เฮ้ยเอาพี่แล้วออกไปก่อน
อันนี้ arm อะไรวะสวยนะอันนี้ก็สวยนะครับ
นี่ไง บางปูอ่ะ
arm นี้ก็แปลกอยู่นะครับเป็น
นี่เหรอ
ใช่ไหม
จอห์นเดีย
ไม่แน่ใจ
นี่เป็นจอห์นเดียพื้นแดงนะฮะ
อ่าเป็นเทมเบ้นะครับ
เออ
ใช่ไหม
พื้นดำ
เออเออ
วางพื้นดำ เคแบนแบนเดียว
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะเห็นอยู่
แบนเดี่ยวพี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับต่อไปเค้น
อันนี้เทมเบ้
เป็นเค้นนะใบนี้ไม่ได้เย็บเลย
ไม่เย็บเลย
นี่ไม่ได้เย็บเลยนะครับ นี่วางตำแหน่งตำแหน่งไว้หมดแล้วอ่าเป็นเชมเบ้ เคแบนเหมือนกัน
มาหยิบอ่านี่
อืม
สายปลาลาพาร่านะครับนี่
ลาพาร่ามี arm นะครับนะ ลาพาร่านี่ อืมเป็นวินเทจเขาก็มีใช่ไหม
ใช่ครับ
มันวินเทจก็มีนะแล้วก็เป็นหมวกใหม่ๆก็มีอ่าแต่อันนี้เป็นวินเทจเลยนะครับเป็นแท้นะครับ arm แท้นะ ลงอยู่ในส้มขาวครับเป็นนี้เป็นงานเคแบนเหมือนกัน
ความหายากก็นะสำหรับสายตกปลาลาพาร่าอัมตัวนี้นะครับ
อืม ลาพาร่าสวยนะเป็นเป็นเหยื่อปลอมครับ อ่า
แล้วก็เนี่ยอ่านี่ชัตนูก้าสายรถไฟเหมือนกันบางบางคน เอ้ยรถไฟบ้ารถไฟเซินเจิ้นหรือเปล่า
อืม อันนี้
ชัตนูก้านะครับอยู่ในใช้ของชัตนูก้า
รถไฟ รถไฟเห็นไหมรถไฟยาวนะเห็นไหมนี่ นะครับ
ไม่เคยเห็นนะ
อืมไม่เห็นสวยเลยนะครับอันนี้สวยเลย arm สวยครับรายละเอียดใน arm สวยมาก อืมนะครับ มาต่อไป
ต่อนี่ใบ
สไปซ์สไปซ์
สไปนี่สไปนี่ก็ แท้เดิมผมขายไปผมแต่ผมขายราคาพวกกันไปขายได้ตะโจ๊กได้ไปหกพัน
แท้เดิมมีนะครับนะมีอยู่แล้วแท้เดิมมัน
แท้เดิมมันที่เห็นส่วนมากจะเป็นเคแคนาดานะครับ
อืม ใช่
แต่ว่าอเมริกามีมีน่าจะมีนะเอาอันนี้ส่วนอันนี้ตามที่เคยเห็นนะ
ใน arm เขามีมีเย็บปักเขียวด้วยนะเห็นไหมครับ อ่าไม่ได้ว่าเป็นสไปซ์เลยนะมีมีปักเขียวด้วย อ่า
ใบนี้ก็ไปแล้วในราคาสามพันห้า นะครับ
ไปเป็นดำเหลืองครับ
ใบนี้สวย
ใบนี้เด็ด
ใบนี้มา เพิ่งจะปิดไปใบหนึ่งวันนี้นะครับ
เด็ดเลยนะครับ
เรามาดูกันว่าไอ้หมวก custom ใบละเจ็ดพันเนี่ยมันเป็นยังไง
นี่แหละครับ นี่แหละครับ อ่า
อ๋อนี่ใช่ไหมใบนี้ ที่ปิดเจ็ดพัน
วันวันนี้ก็ปิดไปอีกใบหนึ่งเจ็ดพันเหมือนกันสองใบเลย
ยีนร้อยนะครับยีนร้อยนะครับ
อ๋อไม่ใช่ใบนั้นเหรอ
ใบเดียวกันเอ้ยสองใบไง
ยีนดำ นี่ฮะเห็นไหมเห็นเนื้อยีนไหมครับเป็นเนื้อยีนนะครับอันนี้เป็น
ราคาเท่ากันเลยเจ็ดพัน
custom arm หกนะครับ
นี่ใบหัวพี่ก็เจ็ดพัน
เคปั๊มใหญ่ นี่ครับ
ใบนี้ก็
อ่า
นี่ไงใส่
ใครอ่ะอ๋อใส่มัน
ใส่น้ำมันน้ำมันของเราอ่ะ
มันพืช
วันนี้ก็จบ
ปุ๋ยปุ๋ยไม่ใช่เหรอ
จบไปราคาหกห้านะครับหกพันห้า
ปุ๋ยหรือน้ำมัน
นี่ครับใบนี้ ใบนี้สวยนะ
อืม อืม
ขออนุญาตเจ้าของหมวกด้วยนะครับเอามาออกเอามาออกในยืมยืมมาออกหน่อย
อืม สวยจริงอันนี้สวยนะ สวย
ครับอันนี้อันนี้ก็ไปแล้ว
อ่ามันเป็นฟอร์ด
อันนี้ก็ไปแล้วไปหมดแล้วส่วนมากมีเจ้าของมีเจ้าของแล้วนะครับ
อยากได้นะครับสนสนใจถามได้เลยทักมาได้เลยนะนะครับนะอยากได้พี่ผมอยากได้แบบนี้ครับแบบที่พี่ detail arm ได้
มีคือมีครับแต่ว่าอันไหนไม่มีคือไม่มีฮะ
อ่า arm บาง arm มันไม่ได้ว่า หาได้เข้าใจพี่นะต้องบางอย่างต้องรอนะครับ
อ๋อ ลืมหยิบอันนี้มาว่ะชุดนี้ลืมหยิบลืมหยิบ
อืม
หมีเล็กมา
มา
อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้เป็นชุด
อ่า
Yellowstone นะครับ Yellowstone Park นะครับ
หน้าเฟซผมมี
มี arm ใหญ่ arm เล็กนะครับประมาณนี้เลยแบบชุด Yellow ก็ เป็นชุดที่พ่อพ่อค้าชอบนะได้ตังค์นะ
ได้ตังค์ได้ตังค์
แต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้เลยนะทำเป็นเล่นไปแล้ว
เขา เออ
อ่ะใบนี้ใบนี้ก็เจ็ดพันเช่นเดียวกัน
เป็นยีนร้อยครับผม
แล้วพี่ ส่วนมากที่เห็นกันนะครับมันจะเป็น arm ตัวนี้
เนี่ยมันจะมียีนยีนดำเห็นไหมยีนดำกับยีนน้ำเงินเห็นไหมครับ นี่อันนี้เป็นผ้าเต็มใบใบบนสุดเป็นผ้าเต็มใบครับ
ถามว่า arm ตัวนี้ทำไมมันถึงแพง มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยเจอครับ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ที่เราเห็นกัน
คือถ้าคนไม่ได้หมวกนะที่เข้ามาดูนะครับเห็นไหมครับว่าด้านใน arm อ่ะ อันนี้จะเป็นรถบรรทุก เห็นไหมใบล่างเป็นรถบรรทุกเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม
ที่หน้าเฟซผมโพสต์เรืออยู่ด้วยนะฮะ
อ่า อันนี้เป็นรถไถนะครับอันนี้เป็นรถไถเห็นไหมอ่านะครับ
นานลองเรือ มันมีรถไถ หัวรถหัวลากแล้ว
อ่า อ่าเรือ
เรือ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 ไปส่งไปให้แล้วนะครับ
อ่าเรือ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ต่อไป มีอะไรอีก
อ่านี่ให้ดูว่ามัน
อ่าให้ดูว่านี่คือนี่คืองาน custom นะครับงาน
งานคัสตอมนะพี่นะบางที
custom ที่ทำออกมานะครับ บางอย่างก็ตรงใจลูกค้านะครับแต่ส่วนใหญ่จะทำเป็นที่ท้ายเดิมมีนะครับ
บางทีมันมัน มัน บางทีมันมันแบบถือรออย่างเงี้ยใจร้อนอย่างเงี้ยไปเอ้ยใส่ใส่แม่งไปเถอะบางทีรอหน่อยแล้วมันต่างกันนะเว้ยราคาที่จบอ่ะบางทีมันต่างกันนะ
แล้วก็จะบอกว่าบางบางท่านนะที่ทำไมเขาถึง เล่น custom คือต้นทุน แท้เดิมแพงพี่บางใบเป็นหมื่นนะครับนะครับบางใบเป็นหมื่นเรา custom เนี่ยเพื่อที่จะลูกค้าเขาแบบว่าทุนน้อยแต่ก็อยากมี มาประมาณนั้นประมาณนั้นด้วยนะครับเนี่ยอย่า
เอาอย่างพี่ร้านมีเวลาจะทำหมวก custom ดูพื้นฐานยังไง จะเอา arm เนี้ยมาใส่หมวกเนี้ยต้องดูจากตรงไหนอย่างพี่ร้านอย่างเงี้ย
ผมอยาก
ดูจากขอบ arm เลยขอบ
เนี่ยเนี่ยแบบ
arm พื้น arm อะไรพวกนี้ครับ
อยากได้กวางเลยใส่แดงได้ไหม
โอ้ไม่ได้
คือที่ที่เห็นเห็นกันคือคือคือที่มันมีมาใช่ไหม
ก็พื้น
อ่าที่เคยเห็น
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คือ มึงดูดูว่าที่ใน arm แม่งมีสีที่อะไรบ้างวะ
อ่า
เข้าใจปะ
อ่าอ่า
มันมันก็จะมา matching นี่เป็นไง
นี่อ่ะอย่างนี้
มันก็จะ matching นะฮะ
คือคืองานสีเดียวปัจจุบันนะครับตอนนี้นะครับ คือหลายคนเลย ไม่เล่นไม่เล่นคือแบบใส่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับแต่สมัยก่อนนะสีเดียวไม่มีต่ำกว่าพันห้านะแต่คือตอนนี้คือราคามันตกลงมาก
อี ใช่ครับ
นะครับ ลูกค้าบางท่านก็พี่ ลองเสนอลูกค้าไปว่าพี่ลองใส่ใส่แถบเข้าไปไหมนะครับนะใส่แถบเข้าไปดูไหม
เหมือนปลุกผีอ่ะ จริงนะ
ในอาร์มสีอะไร เดี๋ยวจัดให้แบบนั้นเห็นไหมครับมันก็จะมาเป็น
เหมือนมีใบนึงนี่นี่นี่เป็นนี้ด้วย
คือสวยเลยนะครับออกมาสวยเลยนะครับแล้วทรงดีเลยนะ
นี่อันนี้เป็นงานเพิ่มแถบของพวกผมนะครับ
นี่ เป็นเพิ่มแถบนะครับหันข้างเขาดูอย่างนี้ออกมานี่ครับเห็นไหมเป็นเพิ่มแถบนะครับ
เนี่ยมันจะ balance กันเห็นไหมฮะ
อ่าด้านในด้านในใบนี้ก็จะเป็น น้ำเงินเขียวเหลืองแถบก็จะเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้
บางทีการเรียงสีแถบก็แม่งก็มีส่วนนะ
ก็ใช่มีมีมีผลนะครับว่า
มีผลนะ
คือสลับสีคนละข้างปุ๊บเนี่ยออกมาเปลี่ยนเลยนะอารมณ์เปลี่ยนเลยก็มีนะ
ใช่ นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ผมว่ามันเป็นชุด custom ที่น่าดูเลย
ใช่ใช่
นะครับซึ่งคือกล้าพูดเลยว่าบางใบเนี่ยส่งไปให้เขาแล้วอะ ชาตินี้จะได้จับอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า
อาร์มบางอาร์มมัน
อ่าอ่าบางอาร์มด้วยใช่ครับ
นะครับ
เนี่ยไอว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเจอกันบ่อยๆนะครับนะอาร์มอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่ที่จังหวะและเวลาด้วยนะครับ นะ
อย่างเงี้ยเราไม่เคยเห็นนะ
สวยนะวันนี้สวยเลย
ไม่ค่อยผ่าน
ตะข่ายล้วนนี่นะครับ
อันนี้เดิม
เดิม มีคาร์เนชั่นนะคาร์เนชั่นก็มีคือหมวกมีทุกสายแหละนะครับมีทุกสายน้ำมงน้ำมันฟาร์ม ของกินของใช้มีหมดนะครับในยุคนั้นเขาทำออกมาแจกนะ
นะนี่ก็คืองาน custom นะครับก็ให้ดูว่า สองสี สองสีมันคือพื้นฐานของพวกเราครับคนทั้งคนซื้อคนขาย ถ้าสองสีสองสีแม่งราคาอย่างผมผมพูดไปในไลฟ์บ่อยนะผมยกตัวอย่างนี่ อย่างเนี้ยถ้างานแบบเนี้ยผมขายไปประมาณห้าร้อย ผมนะส่วนตัวนะ ซึ่งเวอร์ไหมห้าร้อยมันเป็นอเมริกานะ
แต่ก่อนไม่เวอร์ไม่เวอร์ตอนปัจจุบันก็ไม่เวอร์
นะเราพูดถึงว่าเนี่ย
แค่ว่าคนที่เล่นตอนนี้คือมึงหัวสูงขึ้นแบบว่า
คือมันอย่างนี้ผมพูดว่า สองสีหลักร้อยทำไมมึงมึงทำไมมึงทำไมต้องซื้อแพงทำไมวะของถูกไอ้ที่คนก็ชอบกันของถูกของถูกปุ๊บ
เออ
คนที่ถือพวกนี้อยู่ครับกรณีสองสีปิดแปดร้อย
อ่า
สองสีปิดแปดร้อยกูขายใบเนี้ยห้าร้อย
เขาก็เพิ่มอีกหน่อยเดียวเห็นไหมเขาจะคิดแบบนั้น
แล้วพอเพิ่มปุ๊บไอ้พวกนี้ไปทำอะไรอ่ะ
อีกสามร้อย
เออใช่
พวกนี้ทำอะไรครับ
เออ
คนพ่อค้าหรือหรือคนที่ซื้อหมวกพวกนี้ไปอ่ะ เอาไปเอาพวกนี้ไปยืนตรงไหนวะเนี่ย
อืม
แต่ถ้าไอ้สองสีเนี่ยแม่งพันขึ้นไปอ่ะ คนที่เขา
โอ้แล้ว ไอ ระดับอีกระดับหนึ่งอะหมวกเอเชียอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ใช่มันจะมันจะอยู่กันยากครับ
พังเลย
แต่มีนะคนเล่นมีมีอยู่นะคนเล่นก็มีนะครับที่เล่นอเมริกาอย่างเดียวเลยไม่เอาไอเคก็มีเล่นเอเชียอย่างเดียวเลยก็มีนะครับนะ
นะ ไอ้ที่อยากว่าไอ้สองสีหลักร้อยไม่มีขายที่ผมพูดอ่ะผมไม่อยากได้ตังค์เพิ่มพี่ แต่ว่า พวกพ่อค้าหรือคนแบบไอ้หมวกพวกนี้มันอยู่กันยังไงอ่ะจริงไหมครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเมื่อก่อนอุ้ยโคตรเท่เลยว่ะเหี้ยใส่หมวกใบพันกว่าบาทอ่ะ
อ่า
ตึงเดี๋ยวนี้แม่งจัดหมวกใบใบไม่ถึงพันเลยเหี้ย
<laughs>
เอาราคาซื้อราคาที่คุณไปอวดเพื่อนอ่ะว่าซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
ใช่เออว่าอดได้อะว่า
ตอนใส่เอ้ยผมไม่รู้ราคาจริงพี่
อืม
สองพันกว่าบาทเพื่อนอย่ามาใกล้ตัวกูนี่
อืม
นะครับ ฝากไว้ด้วยว่าสองสีวันนี้มีไลฟ์บ้านพี่ละด้วยรู้เลย
เฟซใครเอาเฟซใคร
นะครับ เฮ้ยพี่แหละ ครับแล้วดูหมวกก็ประมาณนี้
<laughs> ประมาณนี้ครับผม
ความจริงพิธีกรของเราอ่ะต้องมีอีกหนึ่งคนด้วยแต่แม่งยังไม่ตื่นเลย
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะ
มามานี่นี่มามาคนหนึ่งมาคนหนึ่ง
นะวันนี้ก็
เอ้ย เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
นี่มีพี่บอลมาด้วยนะครับ
มีพี่บอล
มีหมูอ้ำมาด้วยแล้วก็ขอบคุณ
มีหมูอ้ำมาด้วยนะครับมามาหน่อยมาหน่อย
มือไอ้ตากล้องจาก
ตาก้อน
ตากล้องจากบางซื่อนะฮะ
อ่า
วันนี้ก็
มาแล้วมาแล้วหมูอ้ำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยกันเยอะนะพี่นะฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่องหมวกพวกเรานะครับตอนนี้
อันนี้
ผมว่านะน่าจะช่วง
แน่ ไม่ไงไม่ได้ไม่ได้
ช่วงสิ้นสิ้นปีน่าน่าจะ น่าจะได้ไปต่างจังหวัดกันมั่งแล้วครับฝากไว้ด้วยช่วยเวลาที่ผมลงคลิปไปอย่างเงี้ย แชร์ผมหน่อยหน้าเฟซก็ได้ลงกลุ่มลงกลุ่มอะไรก็ได้แชร์ผมหน่อยนะครับ บางทีมันก็บางทีไม่ต้องพูดก็ได้นะของพวกนี้
อืมใช่
พวกผมตั้งใจทำมาจากโหยมาจากปัตตานีพวกเราเนี้ย
<laughs>
นะครับมันมันบางที การทำโดยที่ไม่ได้อะไรเลยบางทีมันก็ถ้าใจแม่งไม่ได้แม่งไม่มีใครมาหรอกครับ
ใช่
มันมันมันต้องมากับใจครับสำหรับพวกพวกหมวกนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ลาด้วยให้เรามาถ่ายนะครับของเพลงวินเทจแล้วก็รวมถึงหมวกชุดนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ลาด้วยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
อืม ครับผม ครับครับ
ช่องหมวกพวกเราเชื่อหวยเรื่องเถอะนะฮะเป็นกดซับกดที่อะไรกดไปก่อนอ่ะ
มีอะไรกดกดแม่งหมดเลย
กดกดกดแม่งหมดอ่ะนะครับฝากไว้ด้วยไลฟ์
เออ
อี พี ต่อไป จะเป็นใครไม่กล้าพูดไม่ไม่ไม่มีที่อะไรแน่นอนเลยนะครับก็พยายามจะลงให้มันเยอะๆเพื่อคนเล่นหมวกสายทีม
เออใช่อ่า ไอ้แต่ว่า
สายทีมเป็นไง
เออมีมีให้เลือกสองช้อยอยู่นะ อี พี ต่อไปก็ไม่ไม่แน่ใส่ทีมกับ สมหมายข้าวผัดปู
เออพี่หมายมันของตายก็เลยเอาไปก่อนรอพี่หมายรอได้เปล่า
<laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วนะครับ ไม่ยังไม่บอกยังไม่บอกว่าว่าจะไปที่ใคร
พี่หมายน่าดูนะ สายทีมนะครับของตะเบียเขาต่อไว้อยู่
อ่าสายทีมก็มีนะครับไม่มีทีมในในที่ผมพูดนี่คือ
ทีมวินเทจ
ทีมวินเทจนะครับเป็นทีมคือมันก็อยู่ในยุคเดียวกันนี่แหละแต่อันนี้เป็นหมวกแถมใช่ไหมแต่ทางแบบว่านะเป็นทีมกีฬาทั้งหมดนะครับทุกอย่างที่เป็นกีฬาอ่าราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเรารอดูว่าเราจะมีโอกาสได้ไปถ่ายบ้านพี่เขาหรือเปล่า
ครับ
นะครับวันนี้ผมพวกผมนะฮะมีเบียร์เมียตามนะฮะแล้วก็พี่ละเพนกวินแล้วก็หมูอ้ำมีพี่บอลด้วยนะครับ
อ่า
พี่บอลบอลสายสายอะไรวะ
สายเมาอ่ะ
ใช่เหรอคนนั้นเหรอ นะมากันด้วยกันแล้วก็มีเพื่อนตั้มด้วยนะครับขอบคุณตั้มด้วยที่มาถ่ายให้วันนี้
อ่า อ่า
ช่วยหมูเรื่องเถอะลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้าจะเป็นใครเดี๋ยวมึงรู้เลยสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
มันไง